และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ ยี่สิบสี่pay นะครับ เว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout พี ยู บี จี Mobile One Punch Man The Strongest อาร์ วี และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะพาทัตสึมากิกับฟุบุกิระดับ ยู อาร์ นะครับสองพี่น้องนะทำการไปลุยในศึกดวลตัวบัคนูนะครับว่าตอนเนี้ยทัตสึมากิกับฟุบุกิเนี่ยมันยังพอเล่นได้อยู่หรือเปล่านะซึ่งไอ้ฟุบุกิเนี่ยยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าทัตสึมากิเนี่ยคือมันก็ผ่านมาน่าจะเป็นปีแล้วนะครับที่มันเป็น ยู อาร์ ตัวละครตัวแรกนะครับที่มันทำการเข้ามาในเกมนะ ซึ่ง ยู อาร์ ปัจจุบันตอนนี้ก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับน่าจะมีเป็นสิบกว่าตัวนะอาจจะยี่สิบตัวแล้วแหละนะณปัจจุบันเพราะว่าตอนนี้คือราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ ก็ทำการเข้ามาในอ่าในภาพเรียบร้อยครับตรงนี้นะคือข้อมูลสกง skill ก็มีให้อ่านนะครับใครที่อยากรู้ว่าเป็นไงก็ลองไปอ่านดูได้นะครับนี่นะ หลักๆของใต้ดินก็คือเป็นการอ่า stun นะครับนะ หลักๆก็มีแค่ stun เพราะว่าเรื่อง damage ของตัวใต้ดินเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะสำหรับผมคือก็น่าจะข้ามนะส่วนใครที่อยากจะฝากสุ่มก็เดี๋ยวทำการมาเปิดรับคิวฝากสุ่มนะครับสำหรับไอตัว ราชาใต้ดินนะระดับ ยู อาร์ โอเคอะวันนี้นะครับจะพาทัตสึมากินะระดับ ยู อาร์ นะครับเป็นตัวละคร ยู อาร์ ตัวแรกนะครับที่ทำการแจ้งเกิดใน ไอ ดี ของ NiceKung นะเพราะว่าตอนที่ผมสร้าง ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะครับที่ผมสุ่มแล้วแบบไม่ไม่โดนการันตีนะสำหรับตัว ทัตสึมากินะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะหมดไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะประมาณเพราะว่าผมจำได้ว่าทัตสึมากิเนี่ยคือผมไม่โดนการันตีนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าจำไม่ผิด โอเคหนึ่งตัวนะครับเป็นฟุบุกินะครับระดับ ยู อาร์ นะซึ่งฟุบุกิเนี่ยผมสุ่มเป็น part สองมานะ อ่ะเดี๋ยวพาดูนะครับในทีมนะ นี่เลยครับตัวไอ้ฟุบุกินะครับเป็นตัว damage หลักนะครับที่ทำการแบกทีมผมอยู่นะครับตอนนี้นะคือเป็นตัว damage ตัวเดียวไปเลยนะเพราะว่าเรื่องคงเรื่องของเนี่ยคือผมยัดสุดหมดนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวม่วงเป็นดาวเหลืองนะครับคือยัดสุดหมดแล้วสำหรับตัวฟุบุกินะพลังก็อยู่ที่สามสิบแปดล้านนะครับเป็น part สองนะ ห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงนะครับตอนนี้คือมันขาดตัวทางด้านของอาจชิปปุกตื่นฮีโร่นะครับเลยมันก็เลยยังไม่ได้ขึ้นห้าดาวม่วงนะเพราะว่ามันหายากนะครับไอ้ตรงนี้นะก็เดี๋ยว ค่อยๆเก็บไปนะครับเดี๋ยวก็คงน่าจะห้าดาวม่วงใน เร็วๆนี้อาจจะคิดว่าอีกประมาณสี่วันนะครับอาจจะขึ้นห้าดาวม่วงนะสำหรับฟุบุกิ โอเคอ่ะทักษงทักษะก็มีตามนี้ครับผมนะ ใส่เป็นแผ่นนรกนะครับเลเวลเจ็ดนะครับ เพราะว่ามันจะมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์เป็น damage ต่อเนื่องนะครับไอแผ่นตรงนี้นะ เพราะว่าฟุบุกิเนี่ยมันเป็น damage ต่อเนื่องนะครับ เป็นพายุต่อเนื่องนะคือ มันจะกัดแรงนะครับถ้าเกิดเราใส่แผ่นนี้นะ คือมันจะแบบ damage คือแบบมันจะแบบบึบบึบบึบไปเลยนะ <laughs> อ่ะแล้วนี่นะครับใส่เป็นแผ่นกำแพงแข็งนะครับ หรือว่าเป็นต้านคีนั่นเองนะเลเวลเจ็ดส่วนนี้ก็คือเป็นอ่าต้านคีเลเวลเจ็ดนะครับ เป็นแผ่นต่อต้านเลเวลเจ็ดนะ แล้วก็เป็นแทงทะลุนะครับเลเวลเจ็ดนะ โอเค ส่วนอุปกรณ์นะครับก็ใส่เป็นเซตอ่าจักรกลนะครับ เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ option ก็มีตามนี้ครับผมนะลด damage อ่าโจมตีหมู่เพิ่ม damage นะโจมตีหมู่เพิ่ม damage แล้วก็เป็นโจมตีแนวตั้งเพิ่ม damage อันนี้คือไม่มีผลนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวหมู่นะครับฟูบุกินะ อีกตัวนึงนะครับเป็นทัตสึมากิ ยู อาร์ นะครับนี่นะ อันนี้คือเป็น part หนึ่งนะครับ เป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะ เป็นพลังยี่สิบสามล้านนะ โอเค ทักทรงทักษะก็ไม่ได้เจาะนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ตัวในทีมผมก็เลยไม่ได้เจาะให้มันนะ เพราะว่าทัตสึมากินี่คือปัจจุบันนี่คือเขาเรียกว่าไง ตัวมันก็น่าจะเปราะบางแล้วนะครับ เพราะว่ามันคือมันเข้ามานานแล้วอะนะ โอเค item เฉพาะก็สามดาวนะครับ นี่นะเป็นรองเท้าคัตชูนะสามดาว โอเค อุปกรณ์ก็ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเซตพลังไฟนะ นี่ครับผมแล้วก็มีตามมีสลับ option นะ โอเคการ์ดบงการ์ด buff ก็ตามนี้ครับผมนะโบนัสต่อสู้โบนัส speed อะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็อัตราคีสองอันนี้ก็มีเป็นพลังโจมตีนะครับ เป็นเพิ่ม damage โบนัสอะไรก็ว่ากันบงกันไปนะ โอเคมา เดี๋ยวเราไปแล้วสลับตัวศึกดวลตัว bug นะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทัตสึมากิเนี่ย มันจะพอได้โชว์หรือเปล่านะก็ภาวนาขอเจอทีมไม่ตึงมากแล้วกันนะครับอ่ะโอเค line up ก็จัดตามนี้นะครับ คือเอามาไว้แถวกลางนะ เพราะว่าเราจะได้คุมโลกของเจ้าโกเคสึด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคือทัตสึมากิเนี่ยผมกลัวว่ามันจะตายไวเกินไปนะก็เลย จับแม่งยืนตรงกลางไปเลยละกันนะ เพราะว่ามันจะได้มีโล่อมตะของโกเคสึไว้อ่ะมาขอไม่ตรงไม่ตึงมาก อ่าแปดสิบสามล้าน คนนี้ก็ คนนี้น่าจะหน่อมแนมเกินไปไหมอันนี้ร้อยห้าสิบเอ็ดล้านก็โอ้โห คนนี้ก็มีฟูบุกินะครับห้าดาวม่วงนะ <laughs> โอ้ไหวหรือเปล่าเนี่ยเรา อันนี้ห้าสิบหกล้านนี่คือน่าจะชิวๆนะอะโอเคเดี๋ยวขอตีกับคนนี้ดูแล้วกันนะครับ พลังหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดล้านนะไม่รู้กันนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเนี่ยมียุงระดับ ยู อาร์ ได้นะครับ เป็นตัวรับ damage นะ อ่า แต่ว่ามันมีฟูบุกิเอ้ยมันมีทัศเอ้ยมันมีฟูบุกิอะดิคือผมกลัวว่าทัตสึมากิเนี่ย มันจะได้เฉิดฉายอย่างไม่สุดนะ โอเค อันนี้ไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมขอถอดตัวละครแล้วกันนะครับ เอาเป็นตัวไก่ๆมายืนแล้วกันนะอ่ะเอาได้ชายอ่ะยืนนี่แล้วกันนะ แล้วก็ถอดตัวแฟดออกไปใส่เป็นตัวอื่นแทนละกัน อ่ะกระบองเหล็กไป ส่วนคอก็ใส่เป็นคอเด็กไปละกันนะครับ ตรงนี้นะอ่ะเพราะว่าตัวตัวไอหลักๆเรานี่คือน่าจะมีประมาณอ่าสามตัวนะครับ เป็นตัวเกลวินนะครับ เป็นตัว boost speed นะฟุบุกิทัตสึมากิได้โชว์ เพราะว่า ถ้าทัตสึมากิเนี่ยไปเจอตัวฟุบุกินะครับ คือมันจะไม่ได้ไล่โจมตีนะ เพราะว่า ไอพายุของตัว ฟุบุกิเนี่ยคือมันจะห้ามไล่โจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว แฟลชปากกาแสงเป็นตัวคิงเป็นตัวไอทัตสึมากินี่คือจะไม่สามารถไล่โจมตีได้นะ ก็คือเราก็เลยต้องหลีกเลี่ยงนะ อ่ะคนนี้นะครับไม่มีฟุบุกิแต่ว่ามีเป็นทัตสึมากินะ มา ลองดูหน่อยแล้วกันนะครับ คนนี้นะ มาจังหวะนี้เราน่าจะได้เปิดก่อนนะครับ มาจังหวะนี้ มา เกลวินนะครับได้เปิดก่อนนะครับ ไปทำการ มาผมนะทำการเกลวินทำการเตะก้านคอไปหนึ่งดอกจังหวะนี้ยุงก็ติด stun กันไปนะครับ แต่ว่าทัตสึมากิมาผมในจังหวะนี้ดอกแรกปัดไปเจ็ดล้าน damage เพราะว่ามีฝูงยุงรับ damage นะครับก็ damage เลยอาจจะเบานะ อ่ะป่าไปหนึ่งที แล้วก็ป่าผมนะกระบองเหล็กไล่โจมตีเพราะว่าเป็นกลยุทธ์ของตัว อ่าสายอาวุธนะ แล้วมาจังหวะนี้ไปผมนะ ฟูบุกิทำการพายุสาไปหนึ่งทีผมนะหกสิบสามล้าน damage แล้วพี่สาวมาจังหวะนี้ทัตสึมากิผมนะ แล้วฟูบุกิทำการซ้ำไปหนึ่งทีโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่ายังไงดีเป็น combo สองพี่น้องนะครับนี่นะ เพราะว่าเกมนี้คือเรามีเป็นตัว ฟูบุกินะครับทั้งหมดสองตัวละครนะ เพราะว่ามีเป็นตัวหลักนะครับหนึ่งตัวแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวคือเป็นตัว ลูกน้องนะครับของตัวทัตสึมากินะครับนี่นะ เราเกมนี้คือเรามีเป็นตัว ทัตสึมากิไม่ใช่ทัตสึมากิเดี๋ยวเป็นฟูบุกินะครับสองตัวอุ้ย เรียบร้อยนะครับผมนะโอ้โหทีนี้ก็ โดนเก็บงานไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า อ่าฟูบุกิเรานี่คือน่าจะแรงเกินไปนะก็เลยตุยเลยอ่ะ ขอตึงๆสักนิดนึง อันนี้แปดสิบหกล้านมีตัวแฟต ยู อาร์ ก็โอ้โห อ่าคนนี้ก็มี โอ้ยอันนี้อันนี้มีจักรกลไม่เล่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าจักรกลนี่คือมันโกงนะ อ่ะเอาคนนี้ก็ได้นะครับ มีเป็นตัว อ่า แฟตประกาศแสงนะครับ แต่ว่า เราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะ มา จังหวะนี้นะครับ เราได้เปิดก่อนจากตัว เกลวินนะ มา จังหวะนี้ แล้วมาครับผมจังหวะนี้เกลวินไปครับผมมาทำการเตะก้านคอเด็กไปหนึ่งมา แล้วแฟดเขาเป็นโอ้แล้วแฟดเขาเป็น part สองนะครับ ก็เลยโดนไล่โจมตีมานะครับหนึ่งทีนะโอ้โหเรียบร้อยเลย ทีนี้คือฟูกิ ถ้าเติมกิแล้วนี่คืออาจจะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะแบบอุ้ยได้ได้อ่อนตีนะครับนี่นะเพราะว่าโดนใบไม่ติดนะครับจากแฟดนะก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกัน อ่ะโอเคผมน้ำปลาไปหนึ่งทีหนึ่งล้าน damage ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วโดนแฟดไล่โจมไปหนึ่งทีอย่าเพิ่งติดนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับติดตัว ห้ามไล่โจมตีไปเลยนะโหเรียบร้อยเลย แล้วก็โดนตัวเกวินนะครับเตะ stun มันเรียบร้อยครับผมนะแถวกลาง แล้วคือทัตสึมากิเราติด stun no ไม่เป็นไรครับผมนะให้น้องสาวทำการล้างแค้นให้กันแล้วกัน มาจังหวะนี้ผมนะ มาโดนแฟดทำการปราบหนึ่งที โอ้โหปราบหนึ่งทีผมนะยี่สิบล้าน เราปราบผมนะระเบิดหนึ่งทีเรียบร้อยผมนะระเบิดแฟดตายไปเลย แล้วโดนซีฟู้ดซัดมาหนึ่งหมัดบ้างโหยี่สิบหกล้าน damage นะครับตัว ไอ้ทัตสึมากินะครับติดโล่ไปเลยนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร แล้วมาผมจังหวะนี้ ว่ายังไงระเบิดโล่เรียบร้อยผมนะตุยกันหมดเลยแล้วเหลือตัว เมลสกัดอยู่อ่ะนะครับตัวเดียวไปเลยนะ โอ้โห แล้วก็โดนไฮยาสึมาครับหนึ่งทีนะโอ้โหสี่ล้าน damage ก็ยัง ยังพอยืนได้อยู่นะ ไอ้ผมมันได้ชานลอยไปหนึ่งทีเพิ่มเม็ดเจมกันไป แล้วมาผมนะรูหนามทิ่มทิ่มไม่เข้า แล้วไปผมนะกิวินทำการ stun ไปหนึ่งที เรียบร้อยผมนะเมลสกัดก็ติด stun กันไป อ่ะ แล้วมาผมนะโฟกิสาบหนึ่งที เรียบร้อยผมว่าจังหวะนี้ทัตเซอร์มากิมาผมนะได้โชว์หน่อย ป่าไปผมนะสามล้าน damage แล้วก็ฟูกิครับผมนะทำการไล่โจมตีไปโอ้โหเจ็ดล้านนะ ตอนนี้ก็ น่าจะลุมนะครับหนึ่งลุมหกนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือมันโดนพายุหิมะของตัวไอ้ฟูบุกินะครับหลับไปเลยหมดเลยนะเพราะว่า สนามมันเนี่ยมันแรงจริงนะครับไอ้สนามพายุมันนะคือกัดแรงมาก อ่ะรูหนามที่ไม่ยังทิ่มไม่ตาย และอันลอยได้ช้าผมน้ำหมุนไปหนึ่งทียังไม่ตายโอ้โห อ่ะ หมาผมนะกิวินทำการ stun ไปหนึ่งทีนะสลับตัว เมลสกาดนะ แล้วก็ม้าผมนะทัตเซอร์เมื่อกี้ยังไล่โจมตีไม่ได้นะครับเพราะว่าติดตัวห้ามไล่โจมตีของตัวไอตัวแฟตอยู่นะก็เลยยังไล่ไม่ได้ อ่ะสายไปหนึ่งทีผมนะสองยี่ห้าล้าน damage หรือเปล่า แล้วมาจังหวะนี้ทัตเซอร์เมื่อกี้หมุนไปผมนะแปดล้าน damage แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็น ตัว damage หมู่นะครับมันอันนี้คือมันเหลือตัวเดียวเนาะ damage ก็เลย ไม่ค่อยแรงมาก อ่ะเด็กจิ้มไปผมนะสิบสองล้าน damage ก็ยังไม่ตุย แล้วมาผมได้โจมตีได้เรียบร้อยก็ปาบหนึ่งทีผมนะสิบล้าน อ่ะ ไป ยังไม่ตายอีกโอ้โหมันก็อึดถึกทนจริงนะครับสำหรับตัว เมลสกาดนะแม่อึดจริงๆสายไปผมนะเก้าล้าน ก็ยังไม่ตายนะครับเพราะว่าติดอมตะนะ อ่ะสิบเอ็ดล้าน damage แล้วก็ยังไม่ตุย อ่ะดาร์คชายหมุนไปหนึ่งที ว่ายังไงก็ยังไม่ตาย แล้วมาผมจังหวะนี้ turn ที่สี่ยังติดโล่อยู่อีกหนึ่งตัว มา ตายสักทีเถอะเมลสกาด เองก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมันติดดื้อด้านเกินไปนะมันไม่ยอมตายเนี่ย แม่อมตะมันนี่คือก็แข็งแกร่งจริงนะ อ่ะจังหวะนี้ผมว่าไปสองพี่น้องเราก็ลุมมันให้ตายไปเลยนะ ไปผมนะฟูกิสายไปหนึ่งทีก็ยังติดโล่อยู่ ทัตสึมากิไล่โจมตีหก damage นะครับเพราะติดโล่อยู่นะ อ่ะ ฟูกิซ้ำไปหนึ่งทียังไม่ตายเรียบร้อยผมมันโดนระเบิดตายไปเลย เกมนี้นะครับทัตสึมากิก็ทำ damage ไปทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือคือเป็นฟูบุกิน้องสาวนะครับทำ damage ไปทั้งหมด เก้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหอ่ะ เอาอีกสักหนึ่งคู่แล้วกันนะขอตึงๆหน่อยแล้วกันนะคู่นี้นะ อ่าร้อยสิบล้าน ร้อยสิบล้านมีจักรกลอีกแล้วอ่ะโอ้โห ถ้ามีจักรกลนี่คือเดี๋ยวผมขอเอาตัว อ่าโกเกสึมากันแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิด เจอจักรกลก็อาจจะแบบตึงๆหน่อยอะ โอเคเอาทีมเต็มสูบไปเลยแล้วกัน มาผมนะคนสุดท้ายนะครับเจอกับตัว ห้า ที แซด นะครับนะจากเซิร์ฟเวอร์ห้าหกแปดนะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นตัว ตัวใหญ่ตัวเต็งนะครับเพราะว่ามีเป็นตัวจักรกลนะ มา ชนกันหน่อยนะครับสำหรับตัวอัศวินจักรกลนะ มา จังหวะนี้ เรียบร้อยผมนะแฟดเขานี่คือติด stun ไม่ใช่ติด stun ติดไอตัว พายุหิมะนะ มาพอจังหวะนี้ไปเกวินทำการเตะก้านคอมโยสกาไปหนึ่งทีเรียบร้อยผมจะติด stun กันไป แล้วมาผมนะทัตสึมากิหมุนไปหนึ่งทีโอ้โหสองล้าน damage นะครับเพราะว่าหมุนไม่เข้านะ อ่ะทัตสึมากิฟูมากิซ้ำไปหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยอ่ะ แฟดทำการไล่ป่าไปหนึ่งทีผมจังหวะนี้หนึ่งล้าน damage อ่ะแล้วเขาไล่โจมตีได้ยังไงเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าโกเคสึเขาไม่ติดตัวพายุหิมะนะก็เลยไล่ได้ แล้วมาผมจังหวะนี้ไปผมนะฟูกิทำการสาไปหนึ่งดอกโอ้โหสี่สิบสองล้าน damage แล้วไป ถ้าเซิร์มกิพี่สาวซ้ำไปหนึ่งทีโอ้โหเจ็ดล้าน จังหวะนี้ไปผมนะฟูกิซ้ำไปหนึ่งที โอ้โหหนึ่งล้านหกแสน damage ก็ยังไม่ค่อยเข้า แล้วมา จังหวะนี้พี่สาวผมนะออกลงไปหนึ่งทีหมุนแล้วผมนะสิบล้าน damage แล้วป่าผมนะฟูกิซ้ำไปหนึ่งที โอ้โหเก้าล้าน damage กันไปนะครับจังหวะนี้นะ แล้วมาผมนะแฟดประกาศแสนทำการป่าไปหนึ่งดอกนะโอ้โหสิบล้าน damage แต่ว่าก็ยังไม่เท่าไหร่ แล้วมาจังหวะนี้เมียสกัดติด stun และเรียบร้อยผมนะปลายแฟดประกาศแสนในคุณทำการไล่ป่าไปหนึ่งทีสี่สิบเอ็ดล้าน damage ยังไม่มีใครลงใครล่วง แล้วป่าผมเด็กดอกทำการจิ้มไปหนึ่งทีโอ้โหสิบเก้าล้าน damage นะ อ่ะระเบิดกันไป แล้วมาผมว่าซีฟู้ดหนึ่งหมัด บังเอาไว้ผมนะสามสิบสามล้าน damage โอ้โห มันบังอาจทำตัว ถ้าเซอร์มกิในคงติดโล่เลยนะ บังอาจมาก แล้วมาหัวจังกดจากกลทำการสามหนึ่งดอกโอ้โหเจ็ดล้าน damage นะก็ยังได้อยู่นะจังหวะนี้อ่ะป่าไปผมนะยี่สิบสองล้าน ไปลูหนามทิ่มไปหนึ่งทีผมนะทิ่มไม่เข้า แล้วก็โกเกตเสือผมนะกระทืบแถวหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหยี่สิบสี่ล้าน damage แล้วมา จังหวะนี้ผมนะโกเกตเสือเขาทำการยับหนึ่งหมัดแล้วแฟดทำการไล่ป่าไปหนึ่งที โอ้โหสามสิบแปดล้าน damage กันไป แล้วมาผมจังหวะนี้ turn ที่สองนะ ไปเกวินทำการเตะ stun ตัวเมสกาไปหนึ่งทีนะเตะ stun มาเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยผมนะไม่ติด stun นะก็ไม่เป็นไร อ่ะป่าไปหนึ่งทีผมนะยี่สิบสี่ล้าน damage แล้วมาจังหวะนี้ ฟูบุกิครับผมนะสาไปหนึ่งที โอ้โหเก้าสิบแปดล้าน damage มา แล้วจังหวะนี้พี่สาวมาแล้วครับผมนะทัตสึมากิป่าไปผมนะยี่สิบสามล้าน damage แล้วฟูบุกิทำการซ้ำไปหนึ่งที โอ้โหยี่สิบเอ็ดล้าน damage ในจังหวะนี้ก็ยังติดโล่กันรัวๆนะครับเพราะว่าเขามีตัวโกเกสึระดับ ยู อาร์ นะก็เลยยังติดโล่ได้อยู่นะ อ่ะเรียบร้อยผมนะโกเกสึโดนระเบิดโล่ตายไปเลย มาจังหวะนี้ แล้วมาผมนะรูนสนามไลเบ็ดไปหนึ่งทีแล้วก็เมลสกัดไม่มี ulti เล่นนะครับหรือว่าเขาปิด ulti นั่นเองนะ ไปผมนะแฝดประกาศสารทำการลำไปหนึ่งหมัดไปผมนะลำไปหนึ่งดาบ โอ้โหอ่ะ จังหวะนี้ผมนะโดนไล่โจมตีไปหนึ่งทีนะครับผมจากตัวแฝดประกายแสงนะ โอเคเรียบร้อยผมนะโดนระเบิดตุยกันหมดเลยเหลือแค่สองตัวนะครับตัวเมลสกัดกับตัว จักรกลนะโอ้โห แต่ผมว่างานนี้อาจจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าเราเจอจักรกลนะจักรกลนี่คือมันตัวโกงนะ meta นี้ อ่ะจักรกลนะผมนะสามสิบสองล้าน damage ก็ยังรับได้อยู่ มา ยี่สิบแปดล้าน damage ครับจากตัวแฟดนะ เรียบร้อยผมนะจักรกลนี่คือตายเกิดไปแล้วหนึ่งทีแล้วป่ามาผมนะเรียบร้อยผมนะโอ้โหทัสเซอร์เมื่อกี้ตายเลยบังอาจมากจักรกล แกทำให้ทัสเซอร์เมื่อกี้ฉันดูแย่ มาเดี๋ยวน้องสาวนะครับยังไม่ตายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอน้องสาวเราทำการหวดนะครับสำหรับตัวจักรกลนะ มา แฝดให้ผมนะทำการไล่ป่าไปหนึ่งทีเรียบเรียบร้อยผมจักรกลยังไม่ตายเว้ยเฮ้ยมันอึดเหรอ อึดเหรอจักรกล ป่าผมนะสาไปหนึ่งทีสิบสองล้าน damage ร่วงเลยแล้วตายเกิดมาหนึ่งทีจังหวะนี้ผมนะปาดมาหกสิบสามล้าน damage ยังยืนได้อยู่เรียบร้อยผมโดนระเบิดตายแล้วปาดไปหนึ่งทีจังหวะนี้แถวบนโอ้โหหกสิบเจ็ดล้าน damage แฟดประกายแสงร่วงเลยเฮ้ย มันแรงเหลือเกินนะครับจักรกลนะ มา แล้วป่ามาผมเรียบร้อยผมแล้วโกเกสึเราก็ล่วงหนึ่งตัว แย่แล้วนะครับตอนนี้นะคือเหลือแค่สามตัวนะสำหรับทีมของ nicekung นะ เอาแล้วงานงอกแล้วครับตอนนี้นะโอ้ย งานซวยแล้วเรียบร้อยผมนะกิวินแตก สวยแล้วครับจังหวะนี้เอ้า ฟ้าผมนะฟูกิซัดไปหนึ่งดอกโอ้โหยี่สิบหกล้าน damage ร่วงเลยแล้วตายเกิดมาหนึ่งทีเด็กดอกรับ damage ไว้ก่อนโอเคมาจังหวะนี้ป๋าผมว่าเด็กดอกทำการกระซวกไปหนึ่งทีสามสิบหกล้านแล้วจังหวะนี้ยังไม่ตายแล้วมาได้ ulti มา โอ้โหเรียบร้อยผมยังรับได้อยู่ โอเคมา จังหวะนี้ก็ขึ้นประหยัดพลังงานกันไปเลยนะ ป๋าผมนะสาไปหนึ่งทีจากฟูบุกิเรียบร้อยผมนะตุยแล้วตายเกิดมาหนึ่งทีจังหวะนี้ปาดมา โอ้โหยังรับได้อยู่แล้วป๋าหัวเด็กดอกนะคุณทำการเจ้มไปหนึ่งทีนะจังหวะนี้สองล้าน damage ยังไม่ร่วง แล้วโดนจากกลทำการปาดมาหนึ่งทีจังหวะนี้รับได้ก่อนโอเคผมนะยังรับได้อยู่มาจังหวะนี้ หมายโหนับสามไปหนึ่งทีจากตัวฟูบุกิ ยี่สิบสามล้าน damage ล่วงไปเลยตายเกิดมาหนึ่งทีจังหวะนี้ปาดกลับมาโอ้โหห้าสิบเอ็ดล้าน damage ยังรับได้อยู่นะครับติดโล่อยู่นะ ไปเด็กดอกทำการจี้ไปหนึ่งทียังไม่ล่วงนะครับสำหรับตัว จักรกลนะ อ่ะแล้วจักรกลป่ามาหนึ่งทียังรับได้อยู่แต่ว่าตายไปเลยนะ เอาแล้วนะครับตอนนี้คือ หนึ่ง วี เอส หนึ่งนะครับสำหรับตัวจักรกลกับตัวฟูกินะ ป๋าหัวนัดสามหนึ่งทีตายเกิดไม่หนึ่งทีโอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้คือยังไงครับจังหวะนี้อย่าเพิ่งตายนะครับสำหรับฟูบุกินะ โอเคยังรับได้อยู่แล้วมาจังหวะนี้ฟูบุกิไหนคุงป๋าผลนัดสามไปหนึ่งที โอ้โหสี่สิบเอ็ดเอสี่สิบสี่ล้าน damage เรียบร้อยผมนะโอ้โห โคตรมันนะครับตัว ฟูบุกินะครับทำ damage ไปทั้งหมด เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเติมกินนี่คือทำไปทั้งหมด สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห damage รวมก็ทำไปทั้งหมดหกร้อยแปดสิบสี่ล้านสำหรับตัวฟูบุกินะครับก็ถือว่าตึงเหมือนกันนะ โอ้ย เหนื่อยเลยครับสำหรับการเจอกับจักรกลนะคือเหนื่อยมากนะมันมันตายเกิดได้ตั้งแปดทีนะครับคือมันก็สุดเกินนะสำหรับตัวจักรกลนะ โอเคอะใครชอบคลิปสองพี่น้องสองพี่น้องฟูบุกิกับทัตสึมากิก็อย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับผมนะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปนี้บ๊ายบาย